อ่ะครับจานปังจานจุยมาเดี๋ยวเบิ่งรถขีบไม่เพิ่นบ่ค่อยจวดใครจาด เนี่ยหมุนก็หมุนแน่บ่หมุนแน่แล้วว่า ไปหาในที่ก็เศร้าหมุน ถือไม้ใหญ่ๆก็บ่หมุนว่าซั่น โอ้จานปัง เป็นน้ำหยางอาจารย์ปัง อธิบายมากันนะเอา
ต่อใส่ ปั๊มบ่ถืกต่อบ่ถืก
ต่อบ่ถึกอิหยังอีกวะ
เลยคอยหมุนคอย
อืม อิหยังมันจังหมุนหาในที่มันเศร้า
มันนั่นมือแห้ง
มันสลับสายกัน อ่า
พี่กำลังอธิบาย
เออ
<laughs>
คันที่ใส่ตัวนี้ก็ใส่ซ้ำนี่เท่ากันแต่ว่าคันที่ติดตั้งไม่ต้องซื้อว่าวซื้อวงจร ขีบมาใส่อีก ครับ เจ้าของเราก็ต่อแบบเก่าไว้ครับ แล้วเอาสัญญาณไพลอตมาใส่ไปเลยแล้วว่า เออนี่เอาปั๊มน้อยไปใส่งานเลย สิแม่นต่อสายทั้งเทิงสองอันนี่สลับกันไว้แล้วนะ บริหารก็เลยมาต่อใส่ขึ้นไว้เพิ่น พอให้มันอัน ใส่เวียกไปเท่ากันช่วงนี้ เออ จะเอาจวดก็ต้องเอามาจากแพร่คอนโทรลพุ่นละ ติดตั้งเพิ่มเติมใหม่อีกเทื่อนึง ครับผม